รับการดูแลแล้วมัน
อืม
imbalance มากๆบางทีก็บางคนอาจจะมีเรื่องของอัมพฤกษ์อัมพาตอาจจะมีเรื่องของโรคเส้นเลือดหัวใจขาดเลือดก็ได้
อุ้ย ค่ะ
อืม
แต่นั่นคือ extreme คือเป็นเยอะมากจริงๆนะครับ
เป็นเยอะเป็นบ่อยอืม
ครับ
แต่สังเกตไหมโรคพวกนี้เกี่ยวกับไขมัน
อ่า
คนที่มีธาตุลมเนี่ยจะมีลักษณะอย่างหนึ่งลมในที่นี้หมายถึงออกซิเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการหายใจและเอาออกซิเจนไปใช้เนี่ยในการเผาผลาญไขมันที่เรียกว่า
ค่ะ
aerobic process เนี่ยจะ
ค่ะ
น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเห็นตัวผอมๆอย่างนี้นะแต่ไปเจาะเลือดดูคอเลสเตอรอลจะปิ่มๆสูงได้
ค่ะ ของสองแค่ปิ่มปิ่ม
ใช่ไหมฮะ
ยังโอเคอยู่
นะนี่คือลักษณะหนึ่งซึ่งบางคนก็จะแปลกใจอุ้ยผอมนิดเดียวทำไมไปเจาะดูคอเลสเตอรอลสูง
ใช่
อืมอืม
เพราะคุณมีปัญหาเรื่องของธาตุลมอยู่
แล้วอย่างเด็กวัยรุ่นนี่ก็มีสิทธิ์ที่จะคอเลสเตอรอลสูง
ได้ครับได้สบายๆโดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่มีธาตุลมเป็นพื้นอยู่แล้วนะครับ
ได้ นั่นน่ะสิ
อืม
นะแต่ว่าโชคดีของคุณสองก็คือว่าในวันที่เราเกิดเนี่ยมันมีอิทธิพลของธาตุเจ้าเรือนเกิดด้วยนะครับนะฮะก็จะมี
อืม ค่ะ
ตรงนี้จะเห็นเป็นเรื่องของธาตุไฟ
อืม
เด่นมันก็จะช่วยเผาผลาญได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
นะครับ
มันกลายเป็น combination ในของวันและเดือนและปี
อืม
ทุกอย่างนะครับเพราะว่าฤดูร้อนในแต่ละปีไม่เหมือนกันมันก็ต้อง
ค่ะ
อืม
คำนวณเป็นปีต่อปีนะครับ
เอา
อ่ะ
เอางี้ของพี่สองก็คือสรุปว่าเป็นของธาตุน้ำธาตุดิน
จบ ธาตุลมกับธาตุ
น้ำกับลม
ลม
น้ำอืม
ในช่วงนั้นเพราะว่าก็คืออย่างสองต้องดูย้อนกลับไปว่าเราอยู่ในช่วงท้องในท้องแม่เนี่ยอีก9 เดือน
ครับ
ใช่
ก็ต้องย้อนกลับไปว่าช่วงปฏิสนธินี่คืออยู่ช่วงเดือนไหน
ถูกต้อง
ประมาณกันยาเนอะ
นะฮะ แล้วอย่างของผมฮะ
งั้นขอทราบว่าเดือนปีเกิดนิดหนึ่ง
ของผมก็เกิด16ครับพฤศจิกา
16 พฤศจิกายนนะครับ
ค่ะ
ครับ 26ครับ 2526
ช่วงนี้ คุณผู้ชมก็ดูตัวอย่างนะคะว่าเราวิเคราะห์กันยังไงเผื่อมีคำถามนะคะ 024033456 ค่ะ
ได้ครับ พฤศจิกานะครับ
ครับผม
2 5 2 2 5อะไรนะครับ
26ครับ
2526นะครับ
ดูเด็กเนอะ เนาะ
16นะครับ
ใช่ฮะ16ครับ
โอเคนะครับ เดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับเรานับย้อนไป9เดือนเนี่ยมันจะไปตกช่วงกุมภาพันธ์ซึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยใน
อืม
ประเทศไทยนะมันก็เดือนอ้ายเดือนยี่แล้วก็เดือนกุมภานะฮะ
เด็กยี่ ค่ะ
สังเกตว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่น้ำพัดเอาดินดีๆจากภาคเหนือลงมาปุ๊บเพราะฉะนั้นดินในช่วงนั้นจะอุดมสมบูรณ์มาก
ครับ
นะฮะเพราะปลูกอะไรก็จะขึ้นได้ดีนะฮะเพราะ
อ่ะ
อืม
ฉะนั้นการดูดซึม
เหมาะกับการเป็นพ่อพันธุ์ครับ
<laughs> ไม่เขาไม่ได้พูดถึงวัว
อ้าวไม่เกี่ยวเหรอ่ะ
โอเคแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือธาตุดินมันจะเยอะนะเป็นคนที่เป็นธาตุดินแน่ๆส่วนหนึ่งแล้ว
ไม่เกี่ยวกับวัว
ธาตุดิน
ก็มีธาตุน้ำเข้ามาร่วมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นธาตุดินข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่านะก็จะโครงกระดูกแข็งแรงนะฮะรูปร่างจะ
ค่ะ
มีลมได้ไหมมีลมได้ไหมเพราะว่าหน้าหนาวช่วงนั้น
สูงใหญ่ หน้าเป็นหน้าน้ำ เมืองไทยไม่ได้หนาวจัดแบบ
อ๋อใช่
ที่ต่าง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ประเทศแต่หน้าน้ำอย่างเช่นเดือนพฤศจิกาเนี่ย
ใช่
เดือนวันเพ็ญเดือน12ก็น้ำก็นองเต็มตลิ่งถูกไหมฮะ
น้ำก็นองท่วมแผ่นดินเลยฮะ
เพราะฉะนั้น <laughs> อย่าปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
ปีที่แล้ว
นั่นแหละก็คือเป็นคนมีธาตุน้ำอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ
อ่ะ
นะในอิทธิพลการเกิดก็มีธาตุน้ำได้ด้วยนะครับ
ก็คือน้ำกับดินผสมกัน
ใช่ครับนะคราวนี้ธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยมันจะมี
อืม
สิ่งที่เป็นข้อดีข้อด้อยอย่างไรนะครับ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่าธาตุน้ำเนี่ยมันก็ บวมน้ำได้
ครับ
นะครับแล้วรวมทั้ง
บวมเหล้าได้ไหมคะบวมเหล้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่ระวังนะถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันจะขึ้นแบบโยโย่ได้ง่ายๆเลยเพราะน้ำเนี่ยไงคนสังเกตว่าคนธาตุน้ำเนี่ยถ้า
<laughs> คุณเอ๋ อ๋อ อืม
อืม
ลดน้ำหนักลดเร็วแต่ตอนหยุดนะเด้ง
อืม
โยโย่เลย
ขึ้นไปเร็วเพราะมันคือคุณสมบัติของธาตุน้ำนั่นเอง
อืม
ค่ะค่ะ
ส่วนธาตุดินเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเป็นมัดกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆส่วนหนึ่งที่ผมพบบ่อยๆนะคนที่เป็นธาตุน้ำกับธาตุดินเนี่ยบางทีจะไปลดน้ำหนักเนี่ยต้องบอกว่าถ้าอยากจะผอมเพรียวเนี่ยอย่าไปเล่นเวทนะครับถ้าเล่นเวทเนี่ยมันจะบึก
อืม
เพราะว่าจะกล้ามเนื้อจะขึ้นมัดเร็วมาก
เอาเพราะ ธาตุดินของเขาจะทำให้กล้ามเนื้อมันบึก
อืม
ของผมนะตอนเล่นเวทเนี่ยนะฮะ
เร็ว อืม
ครับ
อืม
คือช่วงล่างนี่จะเล็กเรียวมาก
อืมอืม
ช่วงบนนี่แบบคือบึกใช่
กล้ามปู
มันจะ
ขึ้น
แล้ว
ตันๆ
เร็ว
ดูกลายเป็นแบบว่าตัว
นะมันจะตัน
ตัวตัน
โตขาเล็บขาลีบ
อ่าเห็นไหม
เออใช่
นะนี่คือคุณสมบัติของเขาไงเพราะฉะนั้นบางคนไปเถียงกันว่าเฮ้ยเนี่ยไปกินข้าวพร้อมกันทำไมคนหนึ่งอ้วนเร็วคนหนึ่งไม่อ้วนเท่าไหร่
นี่ตรงเลยเนี่ย
ใช่
เพราะธาตุไม่เหมือนกันไง
อ๋อคนละธาตุไม่เหมือนกันและอย่าง
ใช่
นะครับ
คุณเอ๋เนี่ย
อืม
จะเป็นโรคอะไรบ้างคะคือก็คืออาจจะอ้วนง่าย
ครับ ครับผม
นะคะ
อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของเกี่ยวกับพอดีมันเป็นคูดเสมหะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการขับถ่าย
ขับถ่าย
ดูยังไงคะ
นะครับ
ดูไงคะอาจารย์คะ
มันจะเป็นช่วงเดือนครับเนี่ยช่วง20วัน20วันเนี่ยจะเป็นตกช่วงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำที่อยู่ในช่องท้องหรือว่าส่วนล่าง
หรือในหลอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเกี่ยวกับเรื่องของระบบปัสสาวะ
การขับถ่าย
ต่างๆหรือว่าอุจจาระเนี่ยมันก็จะต้องเป็นประเด็นปัญหานะครับ
อืม
โหมหัศจรรย์มากอันเนี้ยพี่ตามไม่ทัน
อืม
นะครับ
จริงพี่ตาม
ฮะ
อ่า
ไม่ทันว่าไม่ค่อยเห็น
แต่อีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นเนี่ยถ้าเราได้ชั่งน้ำหนักผลจะเป็นยังไงผมอยากจะเอาตัวอย่างของคนมาให้ดูนะครับ
คุณ ค่ะ ได้ค่ะดีค่ะดีค่ะ มีไหมคะ
นะฮะเมื่อกี้เราขึ้นภาพไปแล้วถ้าเป็นที่คลินิกเนี่ยนอกจากเราจะเห็นกราฟตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีการชั่งน้ำหนัก
ครับ
ชั่งน้ำหนักด้วย
วัด body analysis ออกมาเราจะเห็นภาพบางอย่างซึ่ง
ค่ะ คุณผู้ชมทาง
สวยงามนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะขณะกำลังชมอยู่นะคะ
ครับ
อ้าว
โทรมาถามได้ว่าคุณผู้ชมเป็นธาตุอะไรและมีแนวโน้มว่าจะเป็นโรคอะไร
ครับ ครับผม
เออแล้วเดี๋ยวแล้วคือ
นะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งบอกว่าตัวเองเป็นโรคอะไร
อืม
อืม
ลองมาให้คุณหมอ analyze วิเคราะห์ดูก่อน
วิเคราะห์ก่อน อืม
ครับผมนะยกตัวอย่างเคสนี้เนี่ยขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นธาตุปฏิสนธิเป็นธาตุน้ำกับธาตุลมนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีธาตุน้ำธาตุลมอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นคนที่เนื้อหลวมๆมันไม่ใช่แบบคนเนื้อแน่นเพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยกล้ามเนื้อกับไขมันจะเห็นสัดส่วนของไขมันเนี่ยเด่นนะครับนะไขมันจะเด่นคราวนี้ไขมันยังแบ่งออกเป็นอีกว่าบางคนจะรู้สึกว่าอ้วนแบบ
ค่ะ
pear shape เราเคยได้ยินไหมแบบลูกแพรจะอ้วนที่ฐานนะกับบางคนเนี่ยอ้วนที่ท้อง
ค่ะลูกแพร
อ่า
อืม
สังเกตว่าคนที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยน้ำมันจะอยู่ที่ช่วงล่างดังนั้นเนี่ยการอ้วนไขมันจะพอกอยู่ที่บริเวณต้นขาลงไป
ต้นขา
แต่ผมนะอ้วนที่ท้องนะ
นะครับ นะฮะแต่ถ้าเป็น
เออเพื่อนพี่อะ
คนที่เป็นธาตุลมธาตุลมจะอ้วนที่บริเวณท้องก็คือเก็บไขมันไว้ที่ท้องค่อนข้างเยอะเพราะ
พี่อันนี้พี่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยคนนี้เนี่ยดูสิครับว่าในส่วนของไขมันเนี่ยถ้าเราตีสเกลออกมาปรากฏว่าไขมันส่วนใหญ่อยู่ในช่องท้องครับ
ครับ
ค่ะ
นะฮะในบรรทัดที่ ตีบรรทัดล่างสุดนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็เลยสอดคล้องกับธาตุน้ำที่เราวิเคราะห์ตามธาตุเจ้าเรือนแต่เราสังเกตอีกอย่างนึงครับว่าเฮ้ยทำไมมันมีไอ้ตัวมวลกระดูกค่อนข้างจะเยอะในคนนี้แสดงว่าในตอนเด็กๆเขาอาจจะได้รับการดูแลแล้วก็เลี้ยงดูและบางอย่างเนี่ยที่มันไปกระตุ้นทำให้ธาตุดินของเขาเนี่ยเยอะขึ้นมาเป็นพิเศษตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ลงไปได้อีกนะครับ
อืม ดื่มนม
จะมีตัวอย่างถัดไปนะครับที่เราสามารถจะวิเคราะห์ได้ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ
อืม
นะฮะอ้าว
ค่ะ
ก็
เมื่อกี้
ตัวอย่างถัดไปขอหน้าเมื่อกี้เลยค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะทราบนะก็รีบโทรเข้ามาได้นะครับ 02 403
อันนี้
คนนี้น่า
3456 นะ
น้ำ
สนใจคนนี้ก็คล้ายกับคนเมื่อกี้แต่เกิดเลื่อน
ค่ะ
ครับ
มานิดนึงนะครับปรากฏมีธาตุลมเข้ามาด้วยนะฮะในตอนที่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ก็เลยมีไขมันเด่นเพราะว่าเนื้อหลวมๆนะครับนะฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ไขมันไปอยู่ที่ขาครับ
อืม
อืม
มันไม่อยู่ที่ท้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าค่า visceral fat ตรงนี้มันค่อนข้างจะน้อยเมื่อเทียบกับไขมันโดยรวมทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนนี้ธาตุน้ำแน่ๆแต่แปลกเมื่อเราดูปริมาณน้ำในตัวของเขาเรารู้ว่าปกติคนเราประกอบด้วยน้ำประมาณ
อืม ครับ
60% ถึง 70% หักกระโดดไปประมาณ
ค่ะ ค่ะ
55 ถึง 60แต่คนนี้เห็นไหมธาตุน้ำของเขา
อ่าฮะ
น้อยมาก
แค่ 40.6 ซึ่งมันแปลกคนธรรมชาติของเขาต้องมีน้ำเยอะแต่น้ำของเขาเหลือน้อยคนนี้พอจะบอกได้เลยครับว่าคุณมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนละเราไปซักจริงๆเนี่ย
อ่า
อืม
ฮอร์โมนมาไม่สม่ำเสมอบางทีปัสสาวะบ่อยแล้วก็เสียน้ำออกไปได้ง่ายตรงนี้ก็ทำให้ธาตุปัจจุบันของเขาน้ำเริ่มที่จะพร่องไปกว่า
อ่าอ่า อ่า
อ่
ปกติ
อันนี้ก็ที่คุณหมอบอกว่าเป็นด้วยเรื่องของวัยด้วยใช่ไหมมันก็ธาตุเรา
า
ครับ
จะเปลี่ยนไปด้วยวัย
คือก็ต้อง
ถูก
ด้วย
ดู
ครับ
โรค
ใช่ก็ต้องดูด้วยว่าเราผ่านอะไรมาเราไปเจออะไรมาบ้างตลอดที่เราใช้ชีวิตเหมือนที่บอกอะฮะว่าเราใช้ร่างกายเกินหรือเปล่านะฮะอ่ะแต่ว่าช่วงนี้นะครับเราก็พูดคุยในเรื่องของธาตุแต่เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการดูแลรักษาเห็นคุณหมอบอกว่าสามารถบอกได้ด้วยว่าเราถ้าเกิดเราบกพร่องธาตุอะไร
อืม อืม
สามารถที่จะเติมธาตุนั้นเข้าไปได้ด้วย
ใช่ครับผมนะฮะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเรากลับมานะครับเดี๋ยวช่วงนี้เบรกสักครู่ 02 403 3456 นะฮะวันเดือนปีเกิดครับอยากจะทราบว่าเดย์เป็นคนธาตุอะไรแล้วก็บกพร่องหรือเปล่าเดี๋ยวให้คุณหมอเนี่ยช่วยเติมให้ช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ